สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Speed Twin 900 นะครับ สำหรับสเปคของ Speed Twin 900 คันนี้นะครับ มาพร้อมกำลังเครื่อง 900 cc นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 65 แรงม้า และแรงบิดนะครับอยู่ที่ 80 นิวตันเมตรนะครับ ก็ สำหรับน้ำหนักของเจ้า Speed Twin 900 คันนี้นะครับ อยู่ที่ ประมาณ 200 กิโลเมตรนะครับ <laughs> สำหรับน้ำหนักของเจ้า Speed Twin 900 คันนี้ครับอยู่ที่ 200 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็มีความสูงจากเบาะถึงพื้นนะครับ อยู่ที่ 76 เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็สำหรับ Speed Twin คันนี้เป็นโฉมล่าสุดนะครับ ตัวปั๊มเบรกหน้าเป็น Brembo นะครับ ที่ให้มาแบบจัดเต็มนะครับ แล้วก็ในส่วนของยางที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ ต้องบอกว่า ยางตัวเก่าเนี่ยก็คือมีการ feedback กลับมาว่ามันลื่นนะครับ ตอนนี้ทาง Triumph ก็เราจัดให้เลยนะครับสำหรับโมเดลปี 24 นะครับ ก็เป็นยางของ Michelin Road Classic นะครับ ต้องบอกว่าแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากๆนะครับสำหรับฟังก์ชันต่างๆของเจ้า Speed Twin 900 คันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะให้มาครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่นะครับ ที่ให้มาถึง 2 โหมดด้วยกันทั้ง Road แล้วก็โหมด Rain นะครับ แล้วก็ยังมีการ จับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เวลาแล้วก็ยังสามารถเปิดปิด Traction Control ได้ด้วยนะครับ สำหรับเรือนไมล์ของเจ้า Speed Twin 900 คันนี้นะครับ ก็จะ ให้มาเป็น 2 แบบก็คือแบบอนาล็อกนะครับ แล้วก็แบบดิจิตอล สำหรับอนาล็อกจะเป็นเข็มวัดความเร็วนะครับ ซึ่ง ก็ให้มาสูงสุดที่ 200 นะครับ แต่จะขี่ถึงไหมก็อยู่ที่คนขี่นะครับสำหรับไฟหน้านะครับ ตัวนี้ก็ รุ่นคลาสสิกนะครับ ก็ให้เป็นไฟกลม แล้วก็จะมีไฟหน้าที่ติดตลอดเวลานะครับ ติดตลอดเวลาเลยนะครับ เป็นไฟแบบไฮโดรเจนนะครับ ก็จะให้อารมณ์ที่มันคลาสสิกสุดๆไปเลยนะครับ ก็ได้ขับขี่เจ้า Speed Twin 900 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ เหมาะกับการขับขี่ทุกรูปแบบจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองนะครับ ขี่ไปทำงาน ขี่ ไปตลาด ขี่ ไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ ต่างๆนานาก็คือการขับขี่ในเมืองต้องบอกว่า ทำได้ดีนะครับ หรือจะขี่ทางไกลก็ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ด้วยกำลังเครื่อง 900 เหลือเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับสำหรับ Speed 900 ตัวนี้นะครับ และที่สำคัญด้วยความสูงของเบาะของตัวรถนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่มันค่อนข้างจะเหมาะกับ คนไทย เหมาะกับ ผู้หญิง เหมาะกับคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบใช้ชีวิตประจำวันใช้รถบ่อยนะครับ Speed Twin ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับ Speed Twin คันนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อเซลล์เข้ามาได้นะครับ หรืออยากเข้ามาทดลองขี่ก่อนตัดสินใจก็ติดต่อ ผ่านช่องทางทุกช่องทางที่เป็น Triumph Pattaya ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok นะครับก็คือทักมาเลยนะครับหรือโทร 038-418-500 นะครับโทรเข้ามาจองคิวทดลองขี่กับเราได้นะครับผมก็ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากที่รับชมนะครับและเดี๋ยวในครั้งต่อๆไปนะครับเราจะเอารุ่นไหนมารีวิวก็ติดตามกันได้แล้วพบกันครั้งหน้าสวัสดีครับ